ทำท่างงว่ากุรอานฉบับไหนมันจริงกันแน่นะครับ ผมจะบอกให้ฟังต้องเข้าครูนะพวกนี้ ต้องเข้ามาครูก่อนว่าฉบับจริงเนี่ยมันมีฉบับเดียว ผมนี่ครับเขาบอกว่าอิหร่านมีฉบับ ทางชีอะห์นั้นมีฉบับของเขาสมบูรณ์ ผมไปที่ไหนครับ ผมไปที่อิหร่าน ผมไปมาแล้วครับเมืองกุมน่ะผมก็ไปมาแล้วไปดู มัธยับ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับกุรอานนี่นะครับมีหลากหลายแต่ทั้งหมดนั้นไม่มีการเพิ่มเติมใดๆเหมือนอย่างกุรอานที่อิหร่านก็เหมือนอย่างกุรอานที่มะดีนะห์เหมือนกันฉบับเดียวกันเหมือนกับกุรอานเมืองไทย ไม่มีการผิดเพี้ยน ถ้ากุรอานในแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนี่นะครับ เวลามาประกวดเวลามาอ่านกุรอานแข่งขันหรืออะไรเนี่ย มันจะต้องรู้เลยว่าไอ้นี่มันไม่ใช่กุรอานไอ้นี่มันกุรอานของใครไม่เลยครับ ผมเป็นกรรมการกอรีระดับนานาชาติที่มาเลเซีย นะครับ 2-3 ปีที่แล้วนั้น ทั้งสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือกรรมการที่เกี่ยวข้องกับการอ่านท่วงทำนอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการอ่านฮาฟิซการอ่านแบบฮิฟส์ คือท่องจำผมก็เป็นกรรมการทั้งสองส่วนเรื่องท่องจำกุรอานนั้นผมเป็นฝ่ายตะยวีดด้วยซ้ำไป เป็นฝ่ายตะยวีดเป็นฝ่ายวะซอฮะควบกันทั้งสองหมวด นะครับในเรื่องของฝ่าย ทำนอง ท่วงทำนองเนี่ยผมก็เป็นกรรมการฝ่ายเสียง เพราะเขาให้แต่ละประเทศนะครับในกลุ่มนี้ก็มีประเทศไทย นะครับประเทศไทยประเทศมาเลประเทศอินโดนีเซียนะครับประเทศ บรูไน นะครับตรงนั้นก็เป็นอียิปต์เท่านั้นเองนะครับพม่าฟิลิปปินส์เนี่ยไม่มีแม้กระทั่งสิงคโปร์ก็ตามไม่มีนะครับสิงคโปร์เพิ่งจะโผล่มาปีที่แล้ว อยู่คราวเดียว และปีที่แล้วนี่ที่โควิดพอดี ทางมาเลเซียไม่ได้จัดก็เลยไม่ได้ไปมีชื่อผมขึ้นไปแล้ว ที่ผมเล่าให้ฟังนั้นไม่ได้อวดอ้างแต่กำลังจะบอกให้ฟังว่าคนร้อยกว่าประเทศ มาประกวดมาแข่งขันอัลกุรอาน ร้อยกว่าประเทศมีทั้งอิหร่านมีทั้งอิรักมีทั้งอียิปต์มีทั้งอีทั้งหลายเนี่ย เยอะแยะอี นะครับ ทั้งซาอุดิอาระเบียก็มีหมด ไม่มี การท่องจำกุรอานของประเทศใดที่ผิดเพี้ยนไปจากการอะไรครับ จาก ฉบับ ทั่วโลกเขาใช้กันก็คือฉบับที่เราใช้กันนี่แหละ มันมีเรื่องพวกที่ไม่เข้าใจ คือต้องบอกว่าน่าสงสาร ผมจึง บอกให้ฟังว่าอัลกุรอานมีฉบับเดียวไม่มีหลายฉบับ ผมไปมาแล้วทางชีอะห์ทางอิหร่านนั้นก็ไปดูมาหมด นะครับมีการตรวจสอบ ผมจึงอยากจะบอกกับพี่น้องทั้งหลายว่านี่เรากำลังถูก ใส่ใคร โจมตี ไม่ว่าอะไรแล้วคนเหล่านี้บอกมีหลักฐานแล้วอย่างงู้นอย่างนี้หลักฐานตรงไหน นะครับมีหลักฐานตรงไหนเข้าใจคำว่าหลักฐานในศาสนา ไม่เข้าใจเพราะคนเหล่านี้ไม่ใช่มุสลิม ไม่ใช่มุสลิมครับเจ้าเก่า นะครับ เจ้าเก่าที่คัดค้านอะไรต่างๆนานาในบ้านเรานะครับแต่บอกให้ฟัง อธิบายให้เข้าใจว่าคนเหล่านี้ ไม่มีความรู้เรื่องกุรอาน อย่าว่าไม่มีความรู้อ่านก็ไม่เป็น อ่านก็ไม่เป็น นะครับของตัวเองนะยังอ่านไม่ครบเลย นะครับ อ่านไม่ครบเลยแล้วก็ยังมาแสดงวิสัยทัศน์ นะในเรื่องของ ที่ตนไม่รู้ เป็นการไขขี้เธอ ให้คนอื่นได้เห็นว่าแหมนี่มันโง่นะเนี่ย นะแต่ผมไม่ได้ว่านะพูดถึงบอกนี่มันโง่นะเนี่ยนะครับ ผมจึงอยากจะเรียนด้วยความเคารพว่าขอให้ทำความเข้าใจ การที่จะใส่ใครใครให้มันมีหลักมีเกณฑ์ นะอย่าใส่ใครแล้วก็ไขขี้เธอให้คนเขาได้จับได้ นะครับ